สวัสดีครับ เราจะมารีวิวหลังคาแคลรี่บอย ของสปอร์ตครูเซอร์4ประตูนะครับ ขายนะครับ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวพามาชมดูนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ สภาพเป็นกระจกแตกนะครับผม กระจกแตกนะครับ ต้องไปหากระจกใส่ มีแอร์หลังให้นะครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ใครรับได้ก็เอาไปครับ 1,500 บาท ผ้าเพอดีอยู่นะครับ ผ้าสวยอยู่นะครับ ผ้าสวยนะครับ เนี่ยนะครับ สีก็ต้องไปเก็บไปทำหน่อยนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ใครรับได้นะครับ 1,500 บาท ต่อรองราคาได้ สนใจทักมาเลยนะครับ โช้คใช้ได้นะครับ เปิดได้นะครับ โช้คเนี่ยโช้คยังใช้ได้อยู่นะครับ โช้คยังดีอยู่นะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อ 0873210872 นะครับ ใครรับได้เอาไปเลย 1,500 บาท ใส่สปอร์ตครูเซอร์ 4 ประตู สนใจทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อยู่แถวนนทบุรีนะครับ อยู่แถวซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ